ฟังคนทะเลาะกัน สอง ชั่วโมงครึ่งมาสรุปกันกับประเด็นศึกโต้คารมเชฟมาร์คโบ คู่รักเนื้อดรายเอจเปิดทุกรอยร้าวที่โหนกระแส The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังสรุปประเด็นสงครามคารมระหว่างทั้งคู่ ลองไปฟังคลิปเมื่อวานกันดูก่อนนะคะจุดเริ่มต้นความรักทั้งคู่คบกันตั้งแต่สมัยเรียน และช่วยกันทำมาหากินมาโดยตลอด ก่อนเปิดธุรกิจร้านเนื้อโบเคยเปิดร้านขายหน้ากากอนามัยร่วมกับน้องสาวของเชฟมาร์คซึ่งเชฟมาร์คก็เตือนตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าทำเพราะจะทะเลาะกัน แล้วสุดท้ายก็ทะเลาะกันจริงๆ เพราะโบมองว่าสินค้าที่น้องสาวของเชฟมาร์คเอามาขายไม่ได้คุณภาพ เรื่องน้องสาวขโมยสูตรเนื้อไปเปิดร้านเอง เชฟมาร์คเล่าว่าร้านอาหารของน้องสาวกับตนอยู่กันคนละย่านและเป็นร้านอาหารคนละสไตล์กัน ซึ่งเชฟมาร์คก็มองว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไร รวมถึงตนเองก็เคยจะเปิดร้านให้น้องชายของโบขายเนื้อด้วยเช่นกัน แต่โบบอกว่าจริงๆแล้วปัญหามันเกิดจากการขายเนื้อแดดเดียว ตอนนั้นน้องสาวของเชฟมาร์คมาขอสูตร ซึ่งโบก็สอนสูตรให้ทั้งหมดและตกลงกันว่าจะให้ขายเฉพาะเนื้อแดดเดียวเท่านั้น แต่น้องสาวของเชฟมาร์คกลับขายเนื้อสดด้วย และยังมานินทาว่าโบสอนสูตรเนื้อแดดเดียวให้ไม่หมด ส่วนเรื่องปัญหาในครอบครัวของฝ่ายชาย เริ่มต้นจากภรรยาของพี่ชายเชฟมาร์คหนีออกจากบ้าน และครอบครัวเชฟมาร์คมากล่าวหาว่าโบไปยุยง วันหนึ่งพ่อเชฟมาร์คจะทำร้ายอาม่าต่อหน้าลูกชายของโบกับเชฟมาร์คซึ่งเป็นเหตุให้โบทะเลาะกับพ่อของเชฟมาร์คเพราะไม่ต้องการให้ลูกเห็นผู้ใหญ่ทะเลาะกัน วันรุ่งขึ้น พ่อเชฟมาร์คมาหาเรื่องตนอีก และจะทำร้ายร่างกาย โบจึงต้องป้องกันตัว แต่กลับถูกครอบครัวฝ่ายชายกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกาย ซึ่งประเด็นนี้ทางเชฟมาร์คก็โต้แย้งว่าแม่ของโบมาบอกตนว่าโบนั่นแหละวางแผนจะมากระทืบแม่ของตนก่อน เพียงแต่แม่ของตนไม่อยู่บ้าน จึงมาลงมือกับพ่อแทน แต่โบก็ปฏิเสธ อีกทั้งช่วงที่แยกกันอยู่เชฟมาร์คเศร้ามากจนพ่อแม่สงสาร เลยบอกเชฟมาร์คว่าให้โบมาขอโทษแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ แต่โบบอกว่าไม่ขอโทษเพราะเหี้ยทั้งตระกูลทำให้เป็นจุดที่เชฟมาร์คคิดว่าไม่สามารถไปต่อกับโบได้อีกแล้ว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับสาวอื่น โบเล่าว่าเชฟมาร์คมีการซื้อบริการตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแม้ตอนลูกป่วย จนกระทั่งเธอติดโรค เอช พี วี ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่คุณหมอบอกว่ามีโอกาสสูงที่จะติดจากเพศสัมพันธ์ แต่เชฟมาร์คก็ปฏิเสธว่าเรื่องการหาความสำราญนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่เลิกกับโบแล้ว และเป็นแค่บริการนวดเท่านั้น การติดโรคจึงไม่ได้มาจากตนแน่นอน ส่วนประเด็นเรื่องธุรกิจเชฟมาร์คเล่าว่าโบได้เปลี่ยนสัดส่วนผู้ถือหุ้นของบริษัทร้านเนื้อ โดยเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นของโบเอง และนำชื่อหุ้นของพ่อออก แต่พ่อไม่เคยเซ็นเอกสาร แสดงว่าจะต้องมีการปลอมแปลงเอกสารเกิดขึ้น โดยตอนนี้กำลังดำเนินคดีกับโบอยู่ ส่วนโบก็ชี้แจงว่าโบแค่บอกฝ่ายบัญชีเท่านั้นแต่ไม่ได้ปลอมลายเซ็นหรือเอกสารใดๆ ส่วนเรื่องลูกเชฟมาร์คต้องการได้สิทธิ์ในการดูแลบุตรร่วมกันกับโบ แต่โบอยากได้สิทธิ์เพียงคนเดียว เพราะโบกลัวว่าทางครอบครัวของฝ่ายชายจะกลั่นแกล้งโบอีกทั้งเพื่อนของโบก็ยังเล่าว่าเชฟมาร์คไม่เคยสนใจลูกในท้องของโบเลย และยังเคยต่อว่าตนเองที่เป็น แอล จี บี ที คิว แล้วมาช่วยเลี้ยงลูกของเชฟ ทั้งที่ครอบครัวของเชฟมาร์คเป็นคนเอาลูกมาทิ้งไว้ คุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรบ้างคะ ยังไง The Keypoint News ก็ขอเป็นกำลังใจ และขอให้เรื่องคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ถ้าชอบสรุปข่าวกันแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะ